คั่วข้าวคั่วไว้ถ้ากินยามหนาวพี่น้อง อืม หม้อบักใหญ่นึงเลยเห็นแนวนี่ เอ้ยถ้วยบักใหญ่นึงตัวข้าวคั่วเลย อืม คั่วนอกเฮียนแต่คั่วในเฮียนมันขิวตึม อืมเหม็นไหม้ คั่วไว้ถ้ากิน มันก็หอมคือเก่าล่ะพี่น้องอืม มัดถุงไว้ดีๆ อืมใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ อืม อืมพอละ โอ้ย ก่อนมันสิหนาวนะเดือนนี้มันสิหนาวแล้วบาดนี้พี่น้อง หนาวมาหกเจ็ดมื้อแล้วล่ะพี่น้อง อากาศนะ บาดนี้ก็สิอัน เย็นเข้าแล้วบาดนี้จักหน่อยก็น้ำแข็ง ช่วงกลางๆเดือนแห้งสิจังสิเย็นคักนะแต่นี่ก็วันที่สองแล้วเนาะ วันที่สองที่สามก็เริ่มเย็นแล้ว เพราะว่าเดือนหน้าสิงหากันนะตุลา เดือนหน้านี่ปกติหิมะลงเด้พี่น้องเพราะฉะนั้นมันเริ่มหนาวตั้งแต่เดือนนี้หนาวคักเดือนนี้แล้วช่วงกลางๆเดือนเป็นต้นไปพุ่นละพี่น้อง เออ ข่อยบันทึกไว้เนาะเดือนตุลา ของทุกปีมันต้องตกเป็นหิมะแรกนะนะพี่น้อง ปีกายนี่ละจำได้นึกว่าโอ้ยบ่บ่ได้บันทึกแล้วเนาะบานว่าเบิดเดือนตุลาบอกยังบ่ตกว่าซั่น พอตกกลางคืนมาโอ้ยวันที่คาบเส้นคักวันที่สามสิบเอ็ดพอดี อันจดไว้ห้าหก หกปีเจ็ดปีต่อกันแล้ว ของเดือนตุลาต้องมีหิมะ ต้องมีหิมะแรก ของปีมันจะตกที่ตุลาจดไว้ทุกปีนะพี่น้องข้อยก็กล้าไปเบิ่งบันทึกประจำวันของข่อยเลยนะ เออบันทึกสมุดเล่มเหลืองอิหยังก็ว่าไปนะข่อยจดไว้ของข่อยดีดีตัวพี่น้อง จดไว้แต่เบิ่งนะว่าเออโอ้หิมะมันตก วันไหนหิมะตกเดือนไหนหิมะตกข่อยจดไว้เบิดเด้ แต่ว่าสำหรับส่วนมากข่อยสิจดไอ้เกี่ยวกับไอ้หิมะแรกนะ แต่ว่าเดือนหน้านี่แหละ มันสิมีบ่เด้อปีนี้ มันก็มีมาเจ็ดปีแล้วล่ะข่อยก็จดไว้ตลอดเนาะเออ นึกว่าสิบ่มีเนาะปีที่แล้วโอ้ยคาบเส้นสามสิบเอ็ดคักๆยังมาขึ้นซ้ำเด้ประมาณสองทุ่มนี่แหละ บานนี้ปีนี้ถ้าเบิ่งกันเนาะพี่น้องโลกมันก็เปลี่ยนไปอากาศมัน สภาพอากาศมันเปลี่ยนไปนะพี่น้องทั่วโลกเนาะบ่แม่นแต่นี่ดอก เพอปีที่แล้วนี่หิมะหน่อยเด้อพี่น้อง เกือบมันทั่วโลกล่ะข่อยเบิ่งแล้วนะอยู่ไสก็บ่ค่อยได้ลงหิมะก็ลงอยู่แต่ว่าบ่คือตะกี้ตอนข่อยมาใหม่ๆนะโอ้ย ประเทศใดก็ลงหนาเตอะหนาเตอะสูงว่าซั่นบานนี้ อืมมันแล้วแต่ปีมันนำเนาะพี่น้องเนาะอืม ปีกายนี่บ่มีเลยล่ะเออวันสิบ่มีละบ่ได้ลำบากหิมะปานใดมีหน่อยๆโอ้จะมันดีใจคักอย่ามีหลายเถาะ ขี้คร้านตักหิมะพี่น้องอืม ผู้เขาลำบากก็ลำบากแล้วผู้เขาไปเฮ็ดงานพ่อใหญ่นั่นแหล้ว ก่อนสิออกจากบ้านได้นี่บอกโอ้ยพี่น้องเอ้ย เพิ่นต้องตักหิมะเพราะว่ามันไกลจากถนนมาเขาไม่รับผิดชอบเนาะแบบว่า มันเป็นที่ส่วนบุคคลพวกไอ้คล้ายๆว่าอิหยังว่า ไอ้ ไอ้เขาเรียกอะไรพวกดูแลถนนนะทำงานโดยตรงนะเขาก็บ่มาดูให้แล้วเนาะเฮามันเป็นส่วนบุคคลเขาก็บ่เขามาดูแลให้แล้วอีกอย่างมันไม่ใช่เป็นหมู่บ้านไง ถ้าเป็นหมู่บ้านมันก็ต้องเป็นของโครงการโน่นนี่มันบ่อันนี้บ่เลย แล้วแต่เจ้าสิจ้างพิเศษมาโหลดนะพี่น้อง เฮาก็บ่มีเงินเฮาก็เฮ็ดเองแหละพี่น้อง นี่ล่ะข้อเสียมันพี่น้องข่อยว่ามันไกล อืม พ่อใหญ่น่ะทนมาได้ พอหิมะยามใดก็ถอดใจปีแรกถอดใจอยู่มาหลายปีที่สองมาบ่มีใครเนี่ยปีนี้ที่อย่ามีเด้อสิเฮ็ดให้พ่อใหญ่ ถอดใจหลายกว่าเก่า ถึงสิถอดจังใดก็ต้องอดเอาแหละพี่น้อง เพิ่นว่ามัน เศรษฐกิจบ่ดีหั้นนะบ่ทันได้อยากซื้อบ้านตอนนี้บ่ทันได้อยากขายบ้านนั่นสินะอืม แล้วก็อดเอาอดเอา อดเอา ที่แรก แฮมฮ้อนอยากไปอยู่บ้านนี่โอ้มัน อยู่จังไดก็อยู่ไปสักก่อนเนาะเออแม่นอยู่พี่น้องใครก็ไม่หม่องอยู่ อดไปสักก่อนแม่นบ่ล่ะ เฮ้ยอยู่ไปนี่ล่ะ ไปตอนนี้มันลำบากมันยากมันซ่าแล้วว่า ก็เปลี่ยนแผนใหม่ว่าเออ ถ้ามีเงินฟุกๆพุ่นละค่อยสิได้ย้ายว่าซั่น ยังล่ะฟุกๆถือเลขทนตัว <laughs> ลอตเตอรี่บ่บ่ล่ะ มีโหลดทางใหม่ๆแต่ว่าก็บ่ดอกข้อยก็ว่า ข้าซั่นก็ทนไปเนาะพี่น้องเนาะเออใกล้เกษียณก่อน ใกล้เกษียณก็อยู่อีกไปจัก อีกดนอยู่เด้พ่อใหญ่ เราบ่ทันได้เป็นพ่อใหญ่ปานใดหรอกห้าสิบกว่า เราก็อยากเกษียณ โอ้โอ้โอ้อิหยังละกัดข่อยยุ่งยุ่งยุ่ง โอ้เป็นตาไฟนี่เอาหยังนอมาหมกนอ หาหยังมาหมกเนาะ <laughs> นอกจากขัวข้าวคั่วแล้วก็ ก็สิสุมไว้นี่ล่ะไล่ยุงใหญ่ไล่หยังนะพี่น้องเนาะไล่ยุงไป อืม พุ่นน่ะตอมมิ่งมิ่งอยู่พุ่นน่ะ ใส่ลง อืม ให้มันเย็นลงจักหน่อยก่อนค่อยสิเอาไปปั่นน่ะนะ อืมอืมพอได้ใส่ซุป เห็ด เอาไว้ใส่ซุปเห็ดซุปหน่อไม้อย่างประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ อืม ไปกระเสียนั่นแหละ อืม อาจจะใส่ซุปเห็ดซุปหน่อไม้ กินหน้าหนาวแล้ว กะว่าสิบ่ขัวอีกเพราะอันบ่ค่อยได้กินดูดอกเมนูนี้นะพี่น้อง ไม่ค่อยได้กินบ่อยหรอกไอ้พวกไอ้ ใส่ข้าวคั่วนี่ เพราะฉะนั้นก็เอาไว้แต่แก้ขัดซื่อๆนะใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องมันก็ยังหอมคือเก่า อืม ได้อยู่ดอก คั่วไว้ใส่เด็ดสองกระปุกคนตัวนี้ ว่าจะขัวนี่โอ้ยบักอันแอปเปิลข่อยละใบมันคือหล่นบดละบาดนี่ยังหน่วยมันลาดฟาดอยู่พุ่นละพ่อใหญ่ว่าเอาอันเอาแนวกระช่อนมาตักออกแม่เอาไปกินว่าซั่นเพิ่นว่านอหรือเจ้าสิปล่อยให้มันหล่น ข่อยเห็นแต่เจ้าเก็บเอามากินแล้วว่าซั่น เอาซั่นก็บ่อยากต่อยมันเนาะ มันคือเป็นอันนี้ว่าสู้ไอ้ปีนี้มันคือบ่สีเหลืองวะ ปีกายนี่แหมมันสิออกสีเหลืองๆได้พี่น้องสีเหลืองๆสมๆบานนี่มันเป็นสีเขียวหลายมันบ่สุกคักบ่มันโลนหลายก่อน กระรอกล่ะมามาหย่มมันพี่น้องเออกระรอกมาวิ่งขย่มมันแล้วทีนี้มันก็แบบ มันมันล่วงก่อนน่ะนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันก็ตายตัวนี่มึงดู นี่ กิ่งมันนี่ตายแล้วต้นนี้สิได้ตัดออกได้ เอาเลื่อยมาตัดออกก่อน งางาใหญ่ๆนี่ มันตายแล้วงานี่ก็สิตายคือกัน มันก็เป็นน้ำข่อยอัน เผา นั่นเผานี่แล้วมันมันตายมันห่อนบ่เนาะมันมาทางนี้เด่น สิไปเปลี่ยนเผาทางใดบาดมันมีแต่ต้นไม้ยานมันลามหั่นนะพี่น้องเนาะ อืม